สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ก็มาฟังกันต่อครับ กับนวนิยายจีนเรื่อง กระบี่ไร้เทียมทานภาคพิสดาร บทที่ 9 ตอนที่ 4 อึดใจเดียว ขโมยใต้วิ่งถึงดงไม้ละแวกใกล้เคียง เพิ่งระบายลมหายใจออกมา หัวคิ้วก็ขมวดเข้าหากัน ยอดฝีมือจะอย่างไรเป็นยอดฝีมือ เจงใต้ซิงแซแม้มีท่าร่างแคล่วคล่อง ทิ้งร่างลงโดยไร้เสียง พอคุกคามเข้าใกล้ขโมยใต้ยังรู้สึกตัว หันกายกลับไป เจงใต้ซิงแซก็หมุนคว้างออกจากหลังพุ่มไม้ ปั้นหน้าเคร่งเครียดเย็นชา สายตาเจิดจ้าดุจสายฟ้า ขโมยใต้ยังยิ้มออกมาถามว่า
เป็นท่านใด
ผู้มาสั่งสอนท่าน
พี่ท่านคงเข้าใจผิดแล้ว
ไม่มีใดเข้าใจผิด ขโมยใต้ถามว่า
หญิงสาวทั้งสองนั้น มีความสัมพันธ์ใดกับท่าน
ไม่มีความสัมพันธ์ใด ขโมยใต้แหงนหน้าหัวร่อหงายร่างตีลังกา พอดีทิ้งตัวลงในพุ่มไม้เตี้ยๆพุ่มไม้สั่นไหวเป็นทาง เจงใต้ซิงแซก็ทุ่มเทท่าร่างไล่ติดตามไป พุ่มไม้ที่สั่นไหว จากเร็วเป็นช้า ในที่สุดสงบลง เจงใต้ซิงแซ พอดีพุ่งปราดถึง ประทับฝ่ามือทั้งสองลง พลังฝ่ามือแผ่พุ่งไม้แหวกแยกออกแต่ไม่เห็นขโมยใต้ เพียงเห็นกิ่งไม้แห้งท่อนหนึ่ง เจงใต้ซิงแซ ลอบร้องคำ
หลงกล
ในใจ ได้ยินเสียงชายเสื้อปะทะลมเร่งร้อน ท่านแค่นหัวร่อ สองเท้าเหยียบย่ำพุ่มไม้ เปลี่ยนเป็นติดตามไปทางด้านนั้น ขโมยใต้พลิกแพลงใช้วิชาการ7ประการ ค่อยหลบออกจากดงไม้แถบนั้น เข้าใจว่าสลัดหลุดจากเจงใต้ซิงแซ เจงใต้ซิงแซก็ร่อนลงจากฟ้าดุจวิหกมหึมา ขโมยใต้ตะลึงลานกับที่ เจงใต้ซิงแซเพ่งตาจ้องจับบนใบหน้าเขา กล่าวอย่างเฉยชา
ท่านยังมีลวดลายใดใช้ได้อย่างเต็มที่
ขโมยใต้แบมือทั้งสองบอกว่าไม่มี จากนั้นถามว่า
เมื่อครู่ท่านพลิกตัวลงกลางอากาศ เป็นท่าร่างอันใด
ไม่รอให้เจงใต้ซิงแซตอบคำ กล่าวสืบต่อ
หากเราดูไม่ผิด สมควรเป็นของสำนักคุณลุ้น
เจงใต้ซิงแซแค่นหัวร่อกล่าวว่า
<laughs> ใช่แล้วจะเป็นไร ผู้ที่สามารถฝึกวิชาร่างถึงระดับนี้ เชื่อว่ามีไม่มากนัก ขอถามแท้สูงส่งของท่าน
เราแซ่เจง ขโมยใต้ส่งเสียงร้องว่า
เจงใต้สิงแซ
เจงใต้ซิงแซรับคำ โบกมือกล่าวว่า
ท่านยังคงรามือรับการจับกุม ติดตามเรากลับไป
ขโมยใต้ขบคิดอย่างว่องไว ระหว่างนี้เขาไม่ได้ตอแยผู้ใด เพียงกลั่นแกล้งก่อกวนเกียงอั้งเหง หรือว่าหลุมพรางทั้งหมดนี้เป็นเกียงอั้งเหงผุดขึ้น นึกถึงตอนนี้ ขโมยใต้ทอดถอนใจกล่าวว่า
เราทราบว่าเป็นเรื่องราวใดแล้ว
เจงใต้ซิงแซกล่าวว่า
ด้วยฝีมือของท่าน สมควรไม่ใช่ชนชั้นไร้นาม ตอนนี้ไม่ต้องกล่าวมากความ ตามเราไปยังกรมเมืองแต่โดยดี พี่ท่าน เรื่องนี้มีการเข้าใจผิดจริงๆ เราเห็นเหตุการณ์กับตา ไหนเลยผิดพลาดได้ ไปเถอะ เป็นท่านเรียกเราไปเอง
พลางย่อตัวลง พุ่งควับไปด้านข้าง เขารวดเร็ว เจงใต้ซิงแซรวดเร็วยิ่งกว่า ก้าวปราดดุจอาชาผ่านฟ้า ขวางหน้าขโมยใต้ไว้ สำนักคุณลุ้นมีตัวเบาและเพลงกระบี่ขั้นสุดยอด เมื่อครู่ขโมยใต้รับทราบวิชาตัวเบาของเจงใต้ซิงแซ ทราบว่าไม่อาจหนีรอดได้ การพุ่งตัวครั้งนี้ที่แท้จริงเป็นการล่อศัตรู เจงใต้ซิงแซพอเข้าใกล้ก็หมุนตัวกลับกระแทกน้ำเต้าสุราใส่ อีกมือหนึ่งลอดใต้น้ำเต้า จี้ใส่ทรวงอกเจงใต้ซิงแซ เจงใต้ซิงแซยุบทรวงอก พุ่งถอยไปสามเสีย ชักกระบี่จากฝักกรีดใส่น้ำเต้าสุราใบนั้น ขโมยใต้รักถนอมน้ำเต้าสุรานี้ราวชีวิต พลิกมือซ่อนน้ำเต้าไว้ด้านหลัง พร้อมสลับเท้าด้วยท่าเท้าเซียนมึนเมา หลบรอดจากสภาวะกระบี่ สภาวะกระบี่ หลบรอดได้แต่ยังรู้สึกถึงพลังกระบี่ อันเยียบเย็น ชั่วพริบตาก็คุกคามถึงหว่างคิ้ว ต้องสลับเท้าหลบเลี่ยงอีกครา เจงใต้ซิงแซทุ่มเทท่าร่างผสานกับสภาวะกระบี่ แสดงว่าคิดบีบขโมยใต้เข้าตาจน ยอมรามือรับการจับกุม ท่านเป็นเจ้าสำนักหนึ่ง ด้วยความสำเร็จในเชิงฝีมือ เกียรติยศในยุทธจักร กลับชักอาวุธลงมือต่อคนไร้ชื่อเสียงเรียงนามผู้หนึ่ง ยากที่จะเชื่อถือได้ อย่างน้อยท่านไม่เชื่อเป็นบุคคลแรก เจงใต้ซิงแซใช้กระบี่ เนื่องเพราะมีความจำเป็นต้องใช้กระบี่ สำนักคุนลุ้น มีเพลงกระบี่เหนือล้ำกว่าหมัดมวย หากไม่ใช้กระบี่ ท่านไม่มั่นใจว่า สามารถใช้มือเปล่ารับน้ำเต้าสุราของขโมยใต้ได้หรือไม่ ขโมยใต้ ย่อมล่วงรู้จิตเจตนาของเจงใต้ซิงแซ ใช้ท่าเท้าเซียนมึนเมาถึงที่สุด สายหลบหลีกด้วยทีท่าขบขัน แต่ใช้ได้พอดีเป็นที่สุด หลบรอดจากสภาวะกระบี่ทันท่วงที เพลงกระบี่ของเจงใต้ซิงแซ ยิ่งมายิ่งรวดเร็ว และยิ่งมายิ่งตื่นเต้นสงสัย ดูออกว่า นั่นเป็นท่าเท้าแปดเซียนมึนเมา แต่นึกไม่ออกว่าในยุทธจักร มีผู้ใดสามารถฝึกท่าเท้าแปดเซียนมึนเมาถึงระดับนี้ เพราะเหตุนี้ ความคิดต่อสู้ของเจงใต้ซิงแซ ยิ่งมายิ่งรุนแรง ยอดฝีมือเช่นท่าน ยากเสาะหาคู่มือต่อกรได้อย่างเต็มที่ อย่าว่าแต่แสวงหาความเร้าใจ ขณะที่ความคิดต่อสู้ คุกรุ่น จิตใจของท่าน เปลี่ยนเป็นหนุ่มขึ้นแต่สภาวะกระบี่กลับเชื่องช้าลง ขโมยใต้กลับไม่รู้สึกยินดีแม้แต่น้อย เมื่อครู่สภาวะกระบี่ของเจงใต้ซิงแซแม้รุนแรง เพียงแต่แปรเปลี่ยนรวดเร็ว ในระหว่างนี้ยังมีช่องว่างรอยโหว่ ขอเพียงเขาเกาะกุมช่องโหว่ ยังสามารถถลันหลบได้ แต่สภาวะกระบี่เมื่อเปลี่ยนจากสูงสุดคืนสู่สามัญ พลังกระบี่แผ่อบอวล ดูเผินๆมีช่องว่างรอยโหว่มากหลาย แท้ที่จริง แน่นหนาถี่ยิบขึ้น ท่าร่างของเขาก็เชื่องช้าตาม สายตาจ้องจับอยู่ที่ปลายกระบี่ของเจงใต้สิงแส เจงใต้สิงแส ทราบว่าขโมยใต้ ต้องการดูการแปรเปลี่ยนของสภาวะกระบี่ ค่อยถลันหลบหลีก ดังนั้นกล่าวอย่างเฉื่อยชา ระวัง สภาวะกระบี่ของเขา ก็ราบเรียบเช่นเดียวกับซุ้มเสียง ใช้ออกกระบี่แล้วกระบี่เล่า ขโมยใต้ถลันหลบกระบี่แรก กระบี่ที่สองแสดงว่าหลบไม่พ้น ได้แต่ยื่นน้ำเต้าสุราออกต้านทาน แต่ภายใต้ปลายกระบี่จู่โจม น้ำเต้าสุราใบนั้นต้องแหลกสลายแล้ว ขโมยใต้ยื่นน้ำเต้าสุราออก ยื่นถึงกลางคันก็หดกลับมา กลิ้งตัวหมายหลบเลี่ยงจากกระบี่นี้ เพิ่งเกลือกกลิ้งร่างกระบี่ก็บรรลุถึงชายโครงของเขา เสียงควากปานฉีกแพร โลหิตสายหนึ่งฉีดพุ่ง อากับปฏิกิริยาเกลือกกลิ้งชะงักค้าง ร่วงฟาดลงกับพื้น เจงใต้ซิงแซถอนกระบี่กลับมา มองดูขโมยใต้อย่างตื่นเต้นสงสัยกล่าวว่า ท่านไฉนไม่ใช้น้ำเต้าสุราต้านกระบี่นี้ ขโมยใต้คืบคลานขึ้นจากพื้น ปากกระอักโลหิตคำหนึ่งกล่าวว่า น้ำเต้าสุราใบนี้ เป็นบิดาทิ้งให้กับเรา บิดายามมีชีวิตหวงแหนราวของวิเศษ ก่อนตายสั่งเสียไว้ ให้เรารักถนอมให้ดี ซุ้มเสียงของเขาเปลี่ยนเป็นอ่อนล้า สีหน้าท่าทีน่าเวทนา เจงใต้สิงแซต้องพึมพำว่า
ฟังจากปากคำท่าน ไม่คล้ายเป็นคนชั่วร้าย เราความจริงเข้าใจว่าท่านสมควรคลี่คลายกระบี่นี้ได้
ความหมายในวาจาคือ ท่านเสียใจต่อกระบี่นี้ ท่านความจริงคำนวณว่า ขอเพียงขโมยใต้เสือกส่งน้ำเต้าสุราเข้าหาปลายกระบี่ ก็คลี่คลายท่ากระบี่นี้ได้ คิดไม่ถึงขโมยใต้ยินยอมตาย ไม่ยอมให้น้ำเต้าสุราเสียหาย นับเป็นที่เหนือความคาดหมายของท่านนัก ขโมยใต้ยังยิ้มออก รอยยิ้มย่อมหดหูยิ่งกล่าวว่า
สามารถตายใต้คมกระบี่ของจอมกระบี่เช่นท่าน นับว่า ไม่เสียทีที่มีชีวิตแล้ว
เจงใต้สิงแสสาวเท้าเข้าไป คิดตรวจดูอาการบาดเจ็บของขโมยใต้ ขโมยใต้โบกมือกล่าวว่า
เราทราบ ว่าอาการบาดเจ็บของตัวเอง หนักหนาปานใด เราเพียงหวังให้ท่าน รับปากเราประการหนึ่ง
เจงใต้สิงแสกล่าวโดยไม่ขบคิด
ท่านบอก เสี่ยวจื้อ ที่เล่นปาหีกับเรา แท้ที่จริงเป็นเด็กกำพร้า ในอกเสื้อเรามีจดหมายโลหิตของมารดามันฉบับหนึ่ง เขียนถึงชาติกำเนิดของมัน รบกวนท่านนำไปมอบต่อมัน
นี่เป็นเรื่องเล็กน้อย ขโมยใต้ ล้วงมือไปในอกเสื้อ คิดหยิบจดหมายโลหิตฉบับนั้น เพิ่งล้วงมือเข้าไป ร่างก็สั่นกระตุก จากนั้นหงายร่างหลับตาลง อากัปปฏิกิริยาทั้งมวลล้วนชะงักค้าง เจงใต้ซิงแซสอดกระบี่คืนฝัก ทอดถอนใจด้วยความสะทกสะท้อนกล่าวว่า
ต่อให้ไม่เป็นการเข้าใจผิด กระบี่ของเราก็สมควร ออมรั้งยัง ท่านวางใจ เราจะส่งจดหมายฉบับนั้นแก่เด็กน้อยนั้น
พลางสาวเท้าไปเบื้องหน้า ก้มกายยื่นมือออก เพิ่งล้วงไปในอกเสื้อของขโมยใต้ ขโมยใต้พลันลืมตาขึ้นจู่โจมมือเท้าออก เจงใต้ซิงแซทราบว่าหลงกล เพิ่งอุทานออกมา จุดที่สองแขนก็ถูกขโมยใต้จี้สกัดไว้ หัวเข่าทั้งสองก็ถูกเท้าของขโมยใต้เตะใส่ กลับกลายเป็นชาด้าน ท่านจะอย่างไรมีพลังการฝึกปรือลึกล้ำ พริบตานั้นโคจรพลังไปรอบกาย สลับแขนทั้งสองยืมพลังที่เอว ร่างลอยขวางออกไป ขโมยใต้ไม่ได้ติดตาม ส่งเสียงร้องคำหนึ่ง วิ่งหลบหนีไปดุจควันเบาบางสายหนึ่ง เจงใต้ซิงแซพอทิ้งตัวลง สองเท้าซวนเซเสียหลัก รีบถ่ายทอดพลังมายังแขนขวา บังเกิดเสียงผิดปกติสามครา เมื่อทะลวงจุดที่ถูกปิดสกัดคลายออก พอเหลียวหน้ามอง ขโมยใต้ก็เร้นหายกับพุ่มไม้แล้ว เจงใต้ซิงแซไม่ได้ติดตาม อาการชาที่หัวเข่าท่านยังไม่เสื่อมคลาย ยากจะทุ่มเทวิชาตัวเบาได้อย่างเต็มที่ ไหนเลยติดตามขโมยใต้ที่รวดเร็วดังหมอกควันได้ จากนั้นเจงใต้ซิงแซพบว่า บนพื้นทิ้งถุงหนังขนาดใหญ่เล็กสองใบ โลหิตไหลออกจากรูถุงหนัง ค่อยทราบว่า กระบี่เมื่อครู่แทงถูกถุงหนังใหญ่ โลหิตที่ขโมยใต้กระอักออกมา แท้ที่จริงบรรจุอยู่ในถุงหนังขนาดเล็ก ซึ่งซ่อนอยู่ในป่า นั่นย่อมไม่ใช่โลหิตจริงๆ เจงใต้ซิงแซไม่ต้องสูดดมก็ทราบว่า นั่นเพียงเป็นน้ำที่คั้นไม้ฝาง คิดไม่ถึงตนเองเป็นนักเลงเก่าอันช่ำชอง ยังหลงกลเช่นนี้ กับเฒ่าทารกผู้นี้ ท่านบังเกิดความกระตือรือร้นสนใจกว่าเดิม ขโมยใต้วิ่งกลับโรงเตี๊ยมที่พัก ไม่เข้าประตูหน้า หากแต่เข้าตรอกข้ามกำแพงล้อม จากนั้นทะลวงหน้าต่างเข้าห้องพักไป เซียวจื้อนอนอยู่บนเตียงอย่างเกียจคร้าน เหลือบตามองเพดานไม่ทราบคิดอะไร พอได้ยินเสียงดังทราบว่าซือแปกลับมา ดังนั้นไม่ได้สนใจ จวบกระทั่งร่างของขโมยใต้ชนใส่โต๊ะ ส่งเสียงหอบหายใจไม่หยุดยั้ง เซียวจื้อค่อยพบว่าผิดท่า สายตายามกวาดมอง เห็นสภาพอันทุลักทุเลของขโมยใต้ รีบกระโดดจากเตียงมาประคอง ขโมยใต้ส่งเสียงร้องว่า
เจ้าคิดฆ่าซือแปหรือ พอเข้ามาก็กระทบถูกปากแผลของซือแป
เซียวจื้อรีบคลายมือออก ค่อยพบว่าเสื้อผ้าที่ชายโครงข้างขวาถูกกรีดขาด ผิวกายที่โผล่พ้นออกมามีโลหิตสายหนึ่ง ดังนั้นถามว่า
ถูกของใดทำร้าย
ขโมยใต้ประกบนิ้วปิดสกัดจุดละแวกปากแผลสองแห่ง ทางหนึ่งกล่าวว่า
เป็นกระบี่
เซียวจื้อตรวจดูโดยละเอียด ค่อยระบายลมจากปาก กล่าวว่า
ดีที่บาดแผลไม่ลึกนัก หากว่าลึกกว่านี้ เจ้าต้องเตรียมเก็บศพแล้ว
จากนั้น สุดนั่งขัดสมาธิโคจรพลัง เซียวจื้อนับว่าเข้าใจ กล่าวว่า คนใช้กระบี่มีกำลังภายในลึกล้ำยิ่ง
ผู้อื่นเป็นเจ้งใต้สิงแสแห่งคุณลุน เจ้าว่ากำลังภายในของเขาเป็นอย่างไร
เซียวจื้องงงันวูบจึงกล่าว ซื้อแป๋คิดเป็นยอดยุทธอันดับหนึ่งแห่งหนึ่ง จึงท้าสู้กับเจ้าสำนักคุนลุ้นหรือ
เหลวไหล เด็กน้อยเจ้ายังกล่าวเย้ยเยาะอีก
อย่างนั้นที่แท้เป็นเพราะเหตุใด
ยังไม่ใช่เป็นเพราะเหตุการณ์ในวันนี้
เซียวจื้อหัวร่อแล้ว หัวร่อพลางกล่าวว่า <laughs> เจ๋งใต้ซิงแซ เข้าใจผิดว่าซือแป๋เป็นคนเกาะแกะและเล็มสตรีหรือ
ยากนักที่เจ้าหัวเราะออก เจ้าเข้าใจว่า เจ๋งใต้สิงแซผ่านทางโดยบังเอิญหรือดูไม่ออกว่า นี่เป็นหลุมพรางประการหนึ่ง
เป็นหลุมพรางของผู้ใด พวกเราอยู่ที่นครหลวงหามีศัตรูไม่
เจ้าแน่ใจว่าระหว่างนี้ พวกเราไม่ได้เพาะความแค้นกับผู้ใด
เซียวจื้อค่อยได้คิดกล่าวว่า เป็นสตรีนางนั้น
นี่ล้วนเป็นความยุ่งยากที่เจ้าก่อกวนขึ้น ดูว่าภายหน้า เจ้ายังกล้าก่อความวุ่นวายอีกหรือไม่
เซียวจื้อฝืนยิ้มกล่าวว่า สวรรค์จึงทราบว่า นางกลับชักนำเจ้าสำนักคุนลุ้นมา ขโมยใต้กรอกตาตลบหนึ่งกล่าวว่า
เกรงว่าที่นี้ไม่ใช่สถานที่อันปลอดภัย
ซื้อแป๋ ปกติท่านไม่กลัวฟ้าไม่กลัวดิน
เรารับบาดเจ็บ ไหนเลยไม่กลัวได้ อย่าว่าแต่ ผู้ที่เตรียมคิดบัญชีกับเรา ไม่ทราบมีมากน้อยเท่าใด
เรื่องไม่อาจชักช้า พวกเราไปจากที่นี้ในบัดดล ขโมยใต้ไม่ทันตอบคำ บังเกิดเสียงเคาะประตูดังขึ้น เซียวจื้อสะอึกกายไปร้องถามว่า เป็นผู้ใด เราเจ้าสาม เซียวจื้อ ระบายลมหายใจโล่งอก เจ้าสามเป็นผู้รับใช้ประจำโรงเตี๊ยมนี้ ปกติสนิทสนมกับมันเป็นพิเศษ ประตูพอเปิดออก เจ้าสามชะโงกศีรษะเข้ามา กล่าวอย่างลี้ลับแฝงเลสในว่า เดี๋ยวจื้อ มีคนเนียน้อยผู้หนึ่งมาหาท่าน เซียวจื้อส่งเสียงดังอ้อ มองดูเจ้าสามอย่างแปลกใจ ไม่แน่ใจว่าเจ้าสามล้อมันเล่นหรือไม่ เจ้าสามใช้หลังมือตีอกเซียวจื้ออย่างสนิทสนมกล่าวว่า ดูไม่ออกว่าท่านมีความสามารถเพียงนี้ นั่นเป็นคนเนียน้อยที่งดงามยิ่ง ขโมยใต้กล่าวไล่หลังว่า ยังไม่รีบออกไปดูว่าเป็นผู้ใด เซียวจื้อคิดพูดจาโต้ตอบ แต่แล้วฉุกคิดถึงคนผู้หนึ่ง รีบถลันวูบออกไป ปิดประตูห้องลง เซียวจื้อฉุกคิดถึงน้ำเกงเม้งจู ผู้มาหามันกลับเป็นน้ำเกงเม้งจูจริงๆ เซียวจื้อพอพบหน้านางบังเกิดความปิติยินดียิ่ง กล่าวเสียงสั่นสะท้าน เป็นท่าน น้ำเก่งเม้งจูย้อนถามว่า
ท่านเข้าใจว่าเป็นผู้ใด
ไม่มีผู้ใดอีก ท่านไฉนสืบเสาะถึงที่นี้
ข้าพเจ้ามีปากอยู่กับตัว ดังนั้นถามไถ่จนทราบที่อยู่ของพวกท่าน
เซียวจื้อกล่าวถามอีกว่า ค่ำคืนนั้นท่านไฉนไม่ไปที่ศาลเจ้าป่า
ดึกดื่นค่อนคืน ทารกหญิงนางหนึ่งลอบออกจากบ้าน นับว่าไม่สะดวกอยู่แล้ว อย่าว่าแต่ไปยังศาลเจ้าป่านั้น
เซียวจื้อค่อยได้คิด เกาศีรษะกล่าวว่า นั่นก็ใช่แล้ว เรากลับยึดถือท่านเป็นชาวยุทธจักร น้ำเก่งเม้งจู อดบอกความจริงไม่ได้
วันที่ไปดูท่านเล่นปาหี พวกเราลอบออกจากตึก พอกลับไปถูกเล่าไท่กุลพบเห็น ถูกดุด่าเที่ยวหนึ่ง
ที่แท้เป็นเล่าไท่กุลไม่ยอมให้ท่านออกมา น้ำเก่งเม้งจูผงกศีรษะ เซียวจื้อกล่าวอีกว่า คราครั้งนี้ท่านก็ลอบออกมาที่แท้มีเรื่องใด
ข้าพเจ้าคิดมาบอกต่อท่านประการหนึ่ง
เซียวจื้อฉุกคิดถึงเรื่องที่ขโมยใต้รับบาดเจ็บ น้ำเก่งเม้งจูกล่าวสืบต่อ
ท่านหากยึดถือข้าพเจ้าเป็นสหาย ก็รับปากข้าพเจ้าประการหนึ่ง
ท่านต้องการให้ข้าพเจ้ารับปากอันใด
ไปจากซือแป๋ของท่าน
เซียวจื้องงงันวูบถามโพล่งว่าเพราะเหตุใด
เขาไม่ใช่คนดี
เซียวจื้องงงันอีกคราน้ำเก่งเม้งจูกล่าวอย่างเอียงอาย
พี่ซิมบอกว่าเขาชอบเกาะแกะและเล็มสตรี ฟังว่านางขอให้เจงใต้ซิงแซเสนอหน้า ผดุงความยุติธรรม สั่งสอนเขาสักครา
ตอนนี้สั่งสอนแล้ว
ท่านว่าอะไรหรือ
เซียวจื้อกล่าวอย่างขึงขัง หากบอกว่าสือแปเราชมชอบดื่มสุรา เราล้วนเห็นพ้อง แต่บอกว่าเกาะแกะและเล็มสตรี เราเห็นว่าเป็นไปไม่ได้
อ้อ
ยามนั้นภายในห้องบังเกิดเสียงขโมยใต้ดังว่า
ผู้ที่รู้จักอาจารย์ ไม่มีใครเกินสิทธิ์
ในเสียงกล่าวขโมยใต้เดินออกจากห้อง น้ำเก่งเม้งจู อดถอยกายไปก้าวหนึ่งมิได้ ขโมยใต้ชะงักเท้าลงทอดถอนใจกล่าวว่า
โกนี้น้อย ท่านเห็นเราอายุปูนนี้ ยังกระทำเรื่องไร้สาระเช่นนั้นหรือ
น้ำเก่งเม้งจูแค่นหัวร่อกล่าวว่า
สวรรค์ <laughs> จึงทราบว่าท่านกระทำหรือไม่
ขโมยใต้ยิ้มพลางกล่าวว่า
อีกประการ เราสองอาจารย์กับศิษย์ หากเคยกระทำเรื่องเช่นนี้ ไหนเลยเล่นปาหีตามตัวเมืองได้
เซียวจื้อกล่าวว่า พวกเราเปิดการแสดงที่นครหลวงเป็นระยะเวลานานไม่น้อย น้ำเก่งเม้งจูมองดูขโมยใต้ เหลียวดูเซียวจื้อ เงียบงันไม่ส่งเสียง ขโมยใต้กล่าวอีกว่า
ที่แท้ ผิดหรือถูก ย่อมมีวันกระจ่าง เราผู้เฒ่าความจริงไม่นำพาผู้อื่นเข้าใจผิดอย่างไร เพียงแต่การเข้าใจผิดเช่นนี้ ชวนให้อัดอั้นใจ ในชีวิตเราผู้เฒ่า ชิงชังคนเช่นนี้ที่สุด
เซียวจื้อกล่าวเสริมขึ้น เสือแป๋ไม่ใช่คนเช่นนี้จริงๆท่านต้องเชื่อพวกเรา น้ำเก่งเม้งจูขบริมฝีปาก ในที่สุดผงกศีรษะ เซียวจื้อกล่าวสืบต่อ ตอนนี้สือแป๋เรารับบาดเจ็บ ไม่ควรอยู่ที่นี้ต่อไป พวกเราจะโยกย้ายออกไปในบัดดล หลังจากพบที่ซ่อนอันเหมาะสม เราค่อยหาโอกาสติดต่อกับท่าน น้ำเก่งเม้งจู ยิ่งดูยิ่งรู้สึกว่า ขโมยใต้ไม่คล้ายเป็นคนชั่วร้าย ดังนั้นอดกล่าวไม่ได้
สือแปท่าน เมื่อรับบาดเจ็บ สมควรไปหาแพทย์ก่อน
เซียวจื้อสั่นศีรษะกล่าวว่า หากว่าซื้อแป๋เรารักษาตัวเองไม่ได้ ก็ไม่มีแพทย์ใดรักษาท่านผู้เฒ่าได้ ท่านเมื่อลอบออกมาสมควรกลับไปแต่เนิ่นๆน้ำเก่งเม้งจูกล่าวอย่างจริงจัง
จดจำไว้ พวกท่านไปที่ใด อย่าลืมส่งข่าวต่อข้าพเจ้า
ย่อมแน่นอน
อย่างนั้นข้าพเจ้าไปแล้ว
นางเดินไปหลายก้าว เหลียวมองมาแวบหนึ่ง ค่อยเร่งฝีเท้าจากไป ขโมยใต้ยิ้มพลางกล่าวว่า
คิดไม่ถึง ศิษย์ของเราผู้นี้ กลับได้รับการเหลือบแลจากอิสตรี
เซียวจื้อไม่ตอบคำ ถึงกับไม่มีปฏิกิริยาใด เมื่อมองทิศทางที่น้ำเก่งเม้งจูจากไปอย่างตะลึงลาน ขโมยใต้ตวาดเบาๆ
ยังไม่รีบจากไปอีก
เซียวจื้อ ค่อยคล้ายตื่นจากความฝัน ยิ้มอย่างกระอักกระอ่วน